4 บาทก็ยังไม่ขาย
<laughs> มาค่ะ วันนี้เรามาเก็บลำไยอะไรนะ
ไล่เสร็จขายลำไยเสร็จต้องเอาเงินเติมให้ค่าแรงคนงานอีก
ลำไยอะไรนะ นี่ลำไยอะไรนะ
อีดอกแก้วยี่
อีดอแก้วยี่ค่ะ
พันธุ์พื้นเมือง
เป็นพื้นเมืองของลำพูนนะ นี่พี่เขาจะทำอะไรนะลำไยไซเดอร์อยู่
กับเหล้า
เป็นอ
เหล้าหวาน
เป็นออร์แกนิกค่ะ เป็นออร์แกนิก ไม่มีสาร ปลอดสารพิษ100%ไว้กินเองค่ะ อันนี้สวนเพื่อนนะคะ มีแค่20ต้น มีแค่20ต้นเท่านั้น อีดอแก้วยี่สวยไหม นี่ค่ะ ดูเนื้อ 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 นี่ กรอบ